สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่อง Namfon Khondoi ค่ะ วันนี้น้ำฝนก็จะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปขุดดีกันค่ะ ไปช่วยน้ำฝนขุดดีกันนะคะ วันนี้เนี่ยก็คือวันนี้ออกกีวอหรือว่าออกตุจีแล้วก็ใครที่ก็แยกๆกลับไปทำงานได้นะคะ ใครที่มีงานทำอะไรหรือว่าจะไปรับจ้างก็รับจ้างแยกๆกันทำนะคะน้ำฝนก็ชวนพี่ๆแล้วก็คุณแม่ของน้ำฝนนะคะ ก็มาขุดดินตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ ทุกคนตื่นเช้ามาเพื่อมาขุดดินเพราะว่าถ้าเกิดว่าตอนกลางวันเนี่ยแดดมาจะร้อนมากเลยนะคะ แต่น้องฝนคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะไม่มีแดดแน่นอน เพราะว่าดูฟ้าคือครึ้มมากเลยนะคะ ก็ เป็นวันดีมากเลยถ้าเกิดว่าถ้าเราขุดดินใช่ไหมคะขุดดินเนี่ยมันก็แดดร้อนนี่มันก็จะเหนื่อย แล้วก็ไม่อยากทำขี้เกียจแต่ว่าวันนี้ไม่มีแดดนะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยข้างบนนะคะ ที่น้องฝนกำลังปรับดินเพื่อที่จะทำกระท่อมนะคะกระท่อมมาสำหรับเอาไว้ถ่ายคลิปเนาะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวน้องฝนจะชวนพี่ๆทุกคนขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ วิวจะสวยขนาดไหนนะคะว่า ตอนนี้เขากำลังทำงานอะไรกันกี่คนนะคะ ตอนนี้น้องฝนเพิ่งตื่นน้องฝนก็เลยรีบมาถ่ายคลิปเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วิวจะสวยมากเลย อากาศสดชื่นมาก เดี๋ยวน้องฝนก็จะไปช่วยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องฝนจะตั้งกล้องไว้แล้ว คุณแม่ก็น่าจะเหนื่อยเหงื่อออกเยอะละ พี่ๆทุกคน เดี๋ยวน้องฝนก็จะไปช่วยทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้ น้องฝนจะตั้งกล้องไว้เพราะว่าไม่มีใครถือกล้องให้นะคะ เนื่องจากว่า หลานสาวคนที่ถือกล้องนะคะ ไปโรงเรียนนะคะ น้องฝนเลยตั้งกล้องไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปทำงานต่อค่ะ น้องฝนก็จะช่วยคุณแม่ทำงานไปอย่างนี้ทั้งวันนะคะ วันนี้เราไม่ได้ไปไหนกัน ก็เริ่มก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ตอนนี้ สร้างแค่กระท่อมเล่นๆนะคะไว้เหนื่อย นี่ เดี๋ยวไปทำงานต่อค่ะ เดี๋ยวน้องฝนจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะป่าที่ นี่ไปสี่เหลี่ยมแล้วค่ะ งานของผู้หญิงก็เสร็จแล้ววันนี้นะคะ ปัดที่ดินได้แล้วค่ะคุณแม่ก็กระถายากค่ะนะคะ ดูแล้วก็กว้างขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่ กว้างมากเลยนะคะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมแล้ว วิวก็สวยแต่ว่าคุณพ่อนี่ไม่ได้ทำค่ะคุณพ่อมาให้กำลังใจคุณแม่อย่างเดียวนะคะ น่านให้กำลังใจอย่างเดียวค่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อยิ้มให้กำลังใจนะคะ งั้นป้ากันเนี่ย <laughs> พูดเยอะมากเลยค่ะคุณพ่อเนี่ยเมื่อเป็นคนสั่งการเลยนะคะ นี่ตอนนี้เช้าแล้วเราเริ่มทำตั้งแต่6 โมงนะคะ ตอนนี้สว่างแล้วกินข้าวกันแล้วนะคะ ได้แล้ว นี่ ขยันมากเลยค่ะน้องนาหลานนะคะ เราช่วยกันเพราะว่าไอ้คนหนึ่งคนที่ถือกล้องเนี่ยไปโรงเรียนนะคะตรงกับวันศุกร์พอดีนะคะ ก็เลยไม่ได้ให้ถ่ายให้น้องฝนเลยน้องฝนก็จะเป็นคนถือกล้องเองค่ะ ใกล้จะได้แล้วนะคะน้องฝนก็จะได้บ้านจะได้กระท่อม1 ล้านแล้วค่ะไม่ใช่บ้านนะคะกระท่อมเอาไว้สำหรับไทยคิดค่ะก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก 4-5 วันนะคะกว่าจะเสร็จวันนี้แค่ ปรับดีก็ปรับไปแล้วนะคะขึ้นวานค่ะ เช้าอยู่ <laughs> ไม่เช้าแล้วสายแล้วค่ะตอนนี้ก็ทุกคนก็มาช่วยกันหมดเลยนะคะครอบครัวของน้องฝน เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะปรับที่ดีเรียบร้อยนะคะต่อไปก็รอขึ้นโครงนะคะพี่ๆเราติดตามดูนะคะว่าบ้านกระท่อมน้องฝนน้อยๆเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะพอทำเสร็จแล้วนี่พี่สะใภ้ของหนูเองนะคะ พี่สะใภ้มาช่วยด้วย นี่ น้องชายนะคะ ส่วนฝั่งนู้นคุณแม่กำลังฟันหญ้าอยู่นะคะ นี่ตรงนี้เราก็ต้องฟันหญ้าออกค่ะเพราะว่าคล้ายๆเนี่ยเดี๋ยวเราต้อง เอาดอกไม้อะไรเดี๋ยวน้องฝนก็จะไปคนแต่งนะคะเพราะว่าน้องฝนจะเอาดอกไม้มาปลูกด้วยด้านข้างตรงนี้นะคะทางขึ้นตรงนี้ วันนี้เหมือนฝนจะตกนะคะฟ้าครึ้มมากเราต้องรีบทำให้เสร็จค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฝนตกลงมาดีมันก็สไลด์ลงไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวติดตามดูการครึ่ง โครงต่อนะคะเดี๋ยวน้องฝนวันนี้ให้ดูแค่บรรยากาศแค่นี้เข้าๆก่อนค่ะ
你到来呗。
กลับมาที่เดิมค่ะวันที่2กับการสร้างกระท่อมบ้านของน้องฝนนะคะ ตอนนี้พี่ชายกับช่างกาลานุวัฒน์อยู่นะคะก็คือเพื่อนพี่ชายนั่นเองนะคะแล้วก็ช่วยกันทำนะคะ
啊，这个挂个挂个这个，但呢？
วันนี้จะขึ้นเสาแล้ว กาลาวัดอยู่ค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูตอนขึ้นเสากันนะคะ
你们搞大哟，搞这个大小，
ไม่ได้กว้างมากค่ะก็พอดีนะคะไม่ได้ใหญ่มากเลยค่ะ
还有嘛，该那那是吃，还是嘛该摸个呀你摸，这还得求了。
เริ่มขุดดินกันแล้วนะคะตอนนี้ก็สาวๆก็ขุดเหมือนกันค่ะพี่สะใภ้กับน้องนาราก็ ขุดหนึ่งคนนะคะหนึ่งหลุมนะคะตอนนี้ อาจจะต้องใช้ลึกหน่อย นี่พี่สะใภ้นะคะกับน้องนาราเนาะแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องชายนะคะเดี๋ยวน้องชายกับฝนก็จะใช้ขุดหลุมนี้นะคะให้น้องชายเป็นคนขุดแล้วก็น้องฝนก็จะใช้ถ้วยเหมือนน้องนารานะคะตักออกมานะคะ
我把这你说不把呗。
ช่วยกันค่ะก็คือ ถ้าครอบครัวน้องฝนเลยช่วยกันนะคะ แล้วก็พี่ชายแล้วก็อันนี้เพื่อนพี่ชายนะคะก็คือช่างที่จะมาช่วยน้องฝนทำกระท่อมในวันนี้นะคะ น่าจะอีกหลายวันเลย
我还得让很多个，侬嘛放个侬个那个什么什么呀对。呀，呀你放个还讲呢？
นี่บรรยากาศวิวสวยมากเลยค่ะวันนี้ ไม่มีฝนไม่มีแดดบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เสาลงแล้วค่ะ ตอนนี้ขุดหลุมเสร็จแล้วนะคะพี่ชัยกับน้องชัยกำลังจะ ลดเสาลงแล้วนะคะ โอ้ สูงมากเลยค่ะ เอาแวะตีเนาะนั่นไหนเนาะน่าล่ะ นี่ ไม่รู้ว่ามันจะลื่นหรือเปล่านะคะข้างในเนี่ย สูงมากเลย
这边呢？
นี่ ขึ้น เสาแล้วค่ะ สูงมากเลยค่ะ
โอ้ปะโอ้ปะ
เสาไป ขึ้นเสาแล้ว
我到就到东里我们的呗。
主要。有多少有？电话过去。
我包也得包，
ไปอีกค่ะ
โอ้ก็แล้วแต่มึง
เสาที่3
ลูกบ้าลูกบ้าตัวนั้นเลย
对嘞，嗯。
นี่ ยกเสาขึ้นแล้ว
对嘛嘞？
ก็แรกจุดไหนเจ้าเนี่ย มาละ ตกกลางมาสูงพี่ชัยก็เลยต้องขยับให้มาเท่ากันนะคะสูงกว่าเพื่อนตรงกลาง ตอนนี้ขึ้นเสาเสร็จแล้วค่ะ นี่ ขึ้นเสาเรียบร้อยนะคะต่อไปก็ ดูข้างบนน้องฝนไม่รู้ว่าทำไม่เป็นน้องฝนไม่รู้เรื่องเลย แต่ตอนนี้ขึ้นเสาเสร็จแล้ว ก็วันนี้หลานสาวก็อยู่โรงเรียนเหมือนกันนะคะ
哎呀，这些。
นี่
สวัสดีค่ะ
มาช่วยงานนะคะเหมือนกันเลยค่ะนี่หลานสาวคนที่ถือกล้องให้น้องฝนเพราะว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยน้องฝนเริ่มทำตั้งแต่วันศุกร์นะคะ เพราะว่า น้องฝน
还是没那个
ถ่ายคนเดียวมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วค่ะเพราะว่านี่ไปโรงเรียนเหมือนกัน นี่ช่างของเรา อันนี้ก็จะเป็นช่างค่ะ
สวัสดีคุณแม่สวัสดี
มา
<laughs> อันนี้ช่างของเรา แล้วก็มีน้องชายอีกหนึ่งคนนะคะ
สวัสดีครับชื่ออะไรกันครับ
แล้วก็จะมีนางเอกของเรานี่หลานสาวก็คือน้องนารานะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็คือมาทำงานตั้งแต่เช้า ไม่ทำไม่ได้ค่ะเพราะฝุ่นไล่ <laughs> แล้วก็นี่พี่สะพ้ายค่ะนี่
จ้าบูจ้า
สวัสดีค่ะ
บูจ้าบูจ้า
เริ่มเครื่องโครงหลังคาแล้วนะคะตอนนี้พี่ชัยก็อยู่ข้างบนนู่นค่ะ นี่ช่างก็ของเราก็อยู่เหมือนกันนะคะ ฝนไม่ให้หนีหรอกค่ะ <laughs> ต้องช่วยกันให้เสร็จก่อนนะคะถึงจะไปพัดได้นี่ค่ะ วันนี้ ก็ฝนคิดว่าน่าจะได้แค่ราคานะคะ ดูไปยาวดูไปเรื่อยๆว่ากระท่อมของน้องฝนเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ แดดร้อนมากเลยวันนี้ ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะจะขึ้นหญ้าคาแล้วค่ะ เอาไม้ไผ่ล้อมรอบแล้วนะคะ บนหลังคาเนาะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะเวลาก็ จะ3 โมงแล้วค่ะพี่ๆทุกคนแต่เราก็ยังทำงานไม่เสร็จเลยวันนี้ เดี๋ยวก็จะขึ้นหญ้าคานะคะ
你这。
เราก็เริ่มที่จะใส่หญ้าคาแล้วนะคะดูค่ะพี่ๆทุกคน ตอนนี้พี่ชัยกับช่างกำลังขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะก็คือเริ่มใส่หญ้าคาเข้าไปแล้วนะคะ ใส่หญ้าคาเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างบนนะคะแต่ว่ายังไม่หมดนะคะ ก็จะเหลืออยู่ไม่เยอะแล้วค่ะก็น้องฝนจะต่อออกมาตัวนี้นะคะ ให้ช่างเขาต่อมาตัวนี้เพราะว่าน้องฝนจะทำกับข้าวด้านล่างตัวนี้นะคะแม่งั้นเนี่ยแดดร้อนแน่เลยเพราะว่าวันนี้อากาศก็ร้อนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาทำเสร็จนะคะว่ากระท่อมน้องฝนเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวน้องฝนจะให้ดูอีกทีนึงนะคะ หลังจากที่เราใส่หญ้าคาเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะวันนี้เราก็ ทำใส่ฝ้านะคะนี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือคุณแม่กำลังทำให้ ไม้ไผ่เนี่ยให้มาเป็นแบนๆนะหนุ่มพูดไม่เป็นค่ะภาษาไทยเขาเรียกว่ายังไงนะคะ นี่ อันนี้คนแม่ทำอยู่นะคะก็ช่วยกันเหมือนเดิมค่ะ ก็ใช้ไม้นะคะทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
นี่ก็ว่าพี่ปื้ม
<laughs> แม่บอกว่าแม่ก็ทำเป็นนะคะ
นี่ก็ว่าพี่ปื้มแม่ก็เป็น
<laughs> เดี๋ยวไปดูพี่ชัยมารู้ว่านะคะเหมือนกับว่าผนังเนาะวันนี้ก็เริ่มทำผนังแล้วนะคะ
这个
น่าจะเป็นแบบนี้ นี่
来是这个。
ก็พี่ชายกับพี่สะพ้ายแล้วก็น้องนารานะคะเรามาช่วยกัน
ไม่เผ็ดไม่
ให้มันเป็นสี่เหลี่ยม
那个。
จะสวยมากมันต้องให้มันตรงๆนะคะถ้าไม่ตรงเนี่ยจะไม่สวย นี่เลย โอ้โหเขาสวยมากเลยค่ะ <laughs> นางเอกของเราเราเล่นไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเรากับ คุณแม่กับน้องฝนก็จะช่วยทำงานต่อนะคะเพราะว่าน้องฝนก็เมื่อกี้ไม่ได้ทำไม่ดีวันนี้ยังไม่ได้ช่วยนะคะ
那个把毕业把
บรรยากาศวันนี้ดีมากเลยค่ะฝนไม่ตกนะคะโอ้โหวิวสวยมากเลย ใส่ฝ้าเสร็จแล้วค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปก็จะทำเตียงนอนนะคะเตียงนั่งเล่นค่ะไม่ใช่เตียงนอนผู้ผิด ก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าเตียงนอนของ เตียงนั่งเล่นของสาวดอยจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวให้ช่างทำไปก่อนเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องฝนจะ ให้ดูอีกรอบนะคะ เริ่มทำเตียงแล้วนะคะตอนนี้เตียงก็อาจจะสูงอยู่ ก็สูงหน่อยนิดนึงนะคะตอนนี้ก็เริ่มทำเตียงแล้ว เสร็จแล้วค่ะ สร้างเสร็จเรียบร้อยนะคะกระท่อมวันนี้นะคะแต่ว่ายังไม่เสร็จค่ะเพราะว่าน้องฝนยังไม่ได้ทำที่โต๊ะกินข้าวนะคะนี่เราใส่ฝ้า ทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าเมื่อเช้าที่น้องฝนใส่ไปฝ้าฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนี้นะคะมันจะสูงมากน้องฝนก็เลย เปลี่ยนใหม่นะคะก็ให้สร้างลงกว่าเดิมนะคะเพราะว่ามันจะไม่เห็นวิวข้างนอกนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยเหลือแค่ตรงนี้ตรงกันนะคะไว้สำหรับทานกับข้าว
我来做报告不变。他好像那有了多少个？
งานสำหรับวันนี้ก็จะทำโต๊ะกินข้าวนะคะที่หน้าโต๊ะกินข้าวอันนี้เราใส่ฝ้าใส่ อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ตรงนี้เลยค่ะตอนนี้ช่างกำลังทำ ที่โต๊ะกินข้าวเอาไว้ให้สำหรับน้องฝนนะคะเพราะเรายังไม่มีที่กินข้าวแล้วก็ยังไม่มีที่วางของตรงนู้นนะคะเพราะว่าตอนนี้คือโล่งอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ด้านข้างคุณแม่กับ พี่ชายแล้วก็น้องนาราก็ช่วยกันก่อนะคะก่อทรายไม่ใช่ก่อทรายสิก่อ ดีนะคะก่อขึ้นมาให้มันเท่ากันเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ย มัน ไม่มีที่เดินนะคะเวลาฝนตกเนี่ยกลัวว่าดีมันจะสไลด์ลงไปข้างล่างนะคะก็เลย ให้ก่อขึ้นมาอีกค่ะให้มันเท่าๆกับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้จะถือที่จุดไหนนะคะหรือว่าจะทำถือแค่ไหนนะคะเดี๋ยวน้องฝนจะถ่ายให้ดูอีกรอบ กระท่อมของน้องฝนก็ทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้น้องฝนก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะคะไปชมกระท่อมสวยๆของน้องฝนกัน มาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะคะทางขึ้นเนี่ยน้องฝนก็จะใช้อีบอสนะคะก็คือก่อไว้เนาะ มาจากสูงหน่อยนะคะเมื่อเช้าเราเพิ่งรดน้ำไปก็อาจจะเปียกนิดนึงค่ะ ถึงแล้วค่ะตัวนี้ก็จะไปบนกระท่อมของน้องฝนเองนะคะนี่เลย ข้างในกระท่อมก็อาจจะโล่งๆหน่อยนะคะก็คือน้องฝนทำโล่งเลยน้องฝนเนี่ยจะเน้นวิวธรรมชาติมากกว่าค่ะน้องฝนไม่ได้ปิด ให้มันสูงๆเท่าอันนี้นะคะเท่าข้างบนเนาะเพราะว่าถ้าปิดสูงเนี่ยแสงมันก็จะไม่เข้านะคะน้องฝนเอาไว้สำหรับถ่ายคลิปเฉยๆนะคะเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ ข้างหน้าเนี่ยน้องฝนก็จะปลูกดอกไม้ไว้นะคะนี่ดอกเข็มเนาะที่น้องฝนปลูกไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ด้านขวามือเนี่ยค่ะคือวิวสวยมากนะคะก็คือเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะวิวหลักล้านนะคะบ้านเล็กๆแต่ว่าเห็นหมดเลยช่วงที่มีหมอกนะคะจะสวยกว่านี้นะพี่ๆทุกคนสวยมากแล้วก็ช่วงตอนเย็นนะคะพระอาทิตย์มันก็จะตกดีนะคะเราสามารถนั่งตรงนี้แล้วก็จะมองเห็นได้ทั้งหมดเลยค่ะ นี่ข้างล่างน้องฝนจะปลูกดอกเข็มแล้วก็ปลูกตะไคร้แล้วก็ปลูกต้นชาเวไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็น้องฝนจะเอาหญ้าแฝกมาปลูกด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้หญ้าแฝกยังไม่มีค่ะ <laughs> ข้างในก็จะเป็นแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในข้างบนนะคะข้างในก็จะเป็นหญ้าคานะคะน้องฝนใช้หญ้าคาเนื่องจากว่าเวลาร้อนเนี่ยมันจะเย็นนะคะ น้องฝนก็เลยใช้หญ้าคาเลยให้ใช้หนาๆคือเวลาฝนตกก็ไม่รั่วนะคะแดดก็ไม่ร้อนทั้งวันเลย ข้างล่างนี่ก็จะเป็นที่น่าเล่นนะคะก็คือเป็นเตียเนาะไม่ใช่เตียสิ เอาไว้น่าเล่นนะคะ นี่ก็กว้างอยู่นะก็หลายคนเลยค่ะ กว้างนะคะเอาไว้น่าเล่นเลยแล้วก็ทำอะไรหลายอย่างน่าเล่นนอนเล่นอะไรสบายมากก็คือเฮวิวสบายผ่อนคลายมากเลยนะคะใครที่เครียดจะทำงานอะไรก็มาน่าเล่นตรงนี้ได้นะคะก็คือฟังเพลงชิลๆอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้แล้วก็จะมองเห็นวิวข้างหลังหมดเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยตรงนี้นะคะน้องฝนก็จะล่อฝ้าไว้นะคะแต่ว่าน้องฝนเนี่ยไม่เอาสูงๆเต็มๆข้างบนนะคะเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราทำสูงๆเต็มข้างบนเนี่ยไฟหรือว่าแสงอะไรเนี่ยมันจะไม่เข้าที่น้องฝนถ่ายคลิปถ้าเกิดว่ามันก็จะทำให้หน้ามืดแล้วก็ถ่ายคลิปมันไม่สว่างแล้วก็ไม่สวยนะคะ นี่เลย แล้วก็ด้านซ้ายมือของน้องฝนก็ที่เป็นสองชั้นอันนี้ก็ เป็นโต๊ะนะคะเอาไว้สำหรับใส่ถ้วยชามอะไรต่างๆอุปกรณ์นะคะเอาไว้ตรงนี้เลยแล้วก็หลานๆเนี่ยน้องฝนต่อไปก็จะใช้หม้อดีหม้อใหญ่ๆตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะด้านนี้นะคะสองชั้น แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ก่อไฟนะคะก็คือเป็นเตาก่อไฟตัวนี้นะคะน้องฝนก็ใช้ดีป้างขึ้นมาตัวนี้นะคะนี่เลยค่ะตัวนี้นะคะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะนี่ตัวนี้นะคะใช้สำหรับก่อไฟ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ย จะเป็น ที่วางน้ำนะคะก็คือใช้ตามน้ำดื่มน้ำอะไรอย่างนี้นะคะนี่เลยก็จะเป็นหม้อดีนะคะน้องฝนซื้อหม้อดีมาเพื่อที่เอาตามน้ำใส่เย็นได้ตลอดทั้งวันอย่างนี้นะคะจะได้ไม่ร้อนนะคะ น้ำสะอาดเราสามารถดื่มได้เลยค่ะน้ำธรรมชาตินะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับใช้ทำอาหารนะคะนี่เลยก็ต่อไปน้องฝนเนี่ย เวลาไปหาปลาไปหาของป่าอะไรต่างๆนานานะคะน้องฝนก็จะมาทำกินที่บ้านนะคะเวลาไปในป่าเนี่ยจะทำกินในป่าแต่ว่ามาไม่สะดวกค่ะลืมนู่นลืมนี่ตลอดทุกคนก็คือรีบแต่งตัวกันไงก็เลยลืมหมดทุกอย่างน้องฝนว่าต่อไปเนี่ยน้องฝนสร้างกระท่อมแล้วก็คือจะมาทำตรงนี้หละๆเนี่ยจะมาทำกับข้าวตรงนี้มาทำกินตรงนี้เลยค่ะเพราะว่ามันจะเห็นวิวธรรมชาติตรงนี้มากกว่าแล้วมันจะสวยมากเลยนะคะ ข้างในนี้ค่ะ จะเห็นน้องฝนได้อยู่ตรงนี้แหละบ่อยๆนะคะต่อไปนะ น้องฝนก็ได้พาพี่ๆชมกระท่อมของน้องฝนแล้วนะคะตั้งแต่เริ่มทานจนเสร็จนะคะวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปน้องฝนก็จะทำกับข้าวอะไรต่างๆหลายอย่างนะคะให้พี่ๆได้เห็นไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเนี่ยน้องฝนเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่เคยเห็นแน่นอนค่ะน้องฝนจะเอาเมนูแปลกๆอะไรๆหลายๆอย่างนะคะมาทำให้พี่ๆได้เห็นนะคะ แล้วก็เรื่องพิมพ์นะเขาบอกว่าทำ YouTube เนี่ยส่งมาตั้งแต่วันที่5 มกราแล้วนะคะแต่ว่าน้องฝนเนี่ยยังไม่ได้รับนะคะจนถึงเดือนกุมภานะคะน้องฝนเลยขอไปอีกรอบหนึ่งเดือนกุมภาช่วงที่ต้นเดือนเนาะก็ส่งมาให้วันที่6 กุมภานะคะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับเงินเลยนะคะแล้วก็พี่ๆหลายคนถามว่าแล้วน้องฝนเอาเงินมาจากไหนในการสร้างกระท่อมหลายๆอย่างเพราะมันต้องใช้เงินเยอะใช่ไหมคะ น้องฝนก็เก็บเงินที่บางส่วนที่น้องฝนขายของแล้วก็บางส่วนก็มีพี่ๆ FC หรือว่าพี่ๆ ใจดีเขาช่วยน้องฝนสนับสนุนมาอะไรแบบนี้น้องฝนก็มารวมกันแล้วก็น้องฝนก็ไม่ได้ใช้คนงานเยอะแล้วก็ช่วยกันทำทั้งครอบครัวอะไรอย่างนี้มันก็ใช้เวลานานมากเลยค่ะมันก็เลยเสร็จพอดีแต่ว่า ถามว่า จะได้รับเพลงวันไหนน้องฝนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็คือต้องรอต่อไปนะคะพี่หลายคนก็ให้คำแนะนำเรื่องนี้ก็มีเยอะมากเลยนะให้น้องฝนตามเรื่องอะไรประมาณนี้ตามถามแต่ว่า น้องฝนก็ถามพี่ๆหลายคนที่เขาทำ YouTube เหมือนกันเขาบอกว่าให้รอนะคะหรือว่าถ้าพี่ๆคนไหนรู้เกี่ยวกับ พี่เลื่อนพิมพ์อะไรนะพี่ๆก็คอมเมนต์แสดงคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ให้น้องฝนด้วยนะคะ เพื่อที่น้องฝนจะได้ทำตามหรือว่าจะได้สอบถามถูกน้องฝนก็ไม่เคยทำ YouTube มาก่อนก็คือไม่รู้กฎไม่รู้อะไรมากมายเลยนะคะตอนนี้เนาะน้องฝนก็จะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดออกมาให้พี่ๆได้ชมกันทุกคนนะคะแล้วก็สำหรับคลิปชมกระท่อมน้องฝนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปน้องฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวดอยคนนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้น้องน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่ไปพ่อ
การค่ะ ปลานี่ค่ะ